แล้วก็กางเกงนะครับอาจจะใส่สีแดงครับยกสองก็ตั้งใจดู จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อ้าวเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว โอ้ดูครับดูครับ ก็เป็นอันว่า แสงเพชรลูกบุญมีนะครับ เป็นฝ่ายนำชัยกับค่าย พร้อมด้วยได้โบนัส วันที่สิบเก้าครับลุมพินีไฟแท็กไฟ ทุกคู่ครับ หนึ่งพันบาททุกคู่ครับ โอ้โหเอา สักเอาเอา ใครจะหนักใครจะหนักมา โอ้เอามาเถอะ เพชรนครครับเจ้าบ้านครับ เพชรนครครับ
ต้องอย่างนี้อาจารย์
เอ้
ของจริงของจริง
ละ
พระคุณเจ้าจะได้
ไปละ
จะได้จ่ายตังค์อีกหรือเปล่าเนี่ยคู่นี้
ดาบเพชร โมฮัมหมัด แต่ด้วยกำลังใจแรงเชียร์เพชรนคร จะได้มีโอกาสได้กลับไปออกตู้อีกสักครั้งหรือเปล่าครับดูแมตช์นี้กับโมฮัมหมัด โอ้โหหนักจัดครับ
โมฮัมหมัดจะให้คำตอบ
ได้ครับ
มอร็อกโกมอร็อกโก
ซ้าย ขวามา เพชรนครจดจดจ้องจ้อง โอ้ ลูกนี้เสียหลักครับโอ้โหซ้าย แม่ เต็มครับลูกนี้เพชรนคร
เออ โมฮัมหมัดกับผมก็ไม่ใช่ธรรมดานะอาจารย์
เฮ้ย อยู่ที่ว่าน้ำอดน้ำทนครับ เพชรกับทางด้านโมฮัมหมัด
ถึงมาเยือนถึงถิ่นก็ไม่กลัวนะ
ไม่มีครับ อยู่ที่ว่าใครจะสร้างผลงานโอ้โหลูกนี้บาทาลูกพัดโอ้โหมา มา เอา เอา โอ้โห เอาแล้วมาแล้วครับสอ ครับ มาครับหมอ โอ้ศอกครับตะกี้นี้ โอ้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ อ่าซ้อมดีครับซ้อมดี อ่าซ้อมดีครับ โอเค โอ้โหครับลูกนี้กำลังดีครับ
เพชร เพชรนครมันโมโห ลูกวาทาลูกพักเนี่ย มันยั่วมากเลย
โอ้โหใช้ใช้ครูห้ารอบแล้ว โอ้ ออกก็ไม่ได้ อะอาย
เพชรไฟ
มาแล้วทีมาแล้ว
กองเชียร์กำลังกองเชียร์
มาแล้วมาแล้วยกสองมาแล้วซ้ายเอา
กองเชียร์แล้วก็
เอาละมาแล้วยกสี่ เอาละหนี หมอสนามหมอดูโอ้โหศอกมาแล้วครับเลือดมาแล้ว เลือดมาแล้ว เลือดมาแล้วเตรียมแล้วครับ อ่า นะดู อ้าว เป็นไงครับ หนึ่งชุด ยกมือขึ้นลูก ได้ได้มามาต่อครับยังสู้ต่อ ยังสู้ต่อ เอาอีก คนคนละชุดมา อ่าคุณหมออีกสักคน
หมอกำลังดูบาดแผลอยู่นะครับ น่าจะมี น่าจะถึงจมูกฉีกหรือดั้งหักเลยครับ
หมอไม่ให้ชกครับหมอไม่ให้ชก หมอไม่ให้ชกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นเวทีภูธร ครับคุณหมอขอบคุณมากครับถอยมาครับ
ตะกี้นี้นะถามนักมวยนะครับนักมวย นะผมถามว่า ไฟ ไฟ โนเอ็น